ครับ สวัสดีครับพบกับผมอีกนะครับในรายการภาษาอังกฤษสำหรับนักกฎหมายหรือว่า English for Lawyers ครับสำหรับคลิปนี้จะนำเสนอคำว่า ผู้สนับสนุนการกระทำความผิด หรือว่าในภาษาอังกฤษใช้คำว่า supporter of crime supporter of commission ก็ได้นะครับ เป็นความหมายเดียวกันก็คือ supporter ก็คือผู้สนับสนุนนั่นเอง of crime of committing crime นี่ก็คือเป็นการสนับสนุนการกระทำความผิดนั่นเอง มาดูตัวอย่างในรูปของประโยค Supporter of crime is the person who helps offender by giving assist and facility before or while the time that the offender though the offender doesn't know accessory to assist or facility from supporter of commission ก็คือในความหมายนี้เขาบอกว่าผู้สนับสนุนการกระทำความผิดที่เป็น supporter of crime ก็คือบุคคลที่ให้ความช่วยเหลือ offender help offender ก็คือให้ความช่วยเหลือผู้กระทำความผิดนั่นเองโดยให้ความช่วยเหลือหรือว่าอำนวยความสะดวกที่เป็น giving assist or facility ก็คือเป็นการช่วยเหลือหรือให้ความสะดวก before ก็คือก่อน หรือว่า while ในขณะกระทำความผิดนั่นเอง แล้วก็แม้ว่าตัวผู้กระทำความผิดเองเนี่ย doesn't know accessory จะไม่รู้ถึงการช่วยเหลือ หรือให้ความสะดวกนี้ก็ตามนะครับก็ถือว่าเป็นผู้สนับสนุนการกระทำความผิดที่เป็น supporter of commission หรือว่า supporter of crime นั่นเองสำหรับคลิปนี้นะครับก็ยุติไว้เพียงแค่นี้ พบกันอีกในคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ